ช็อตเด็ดๆแบบนี้เกิดขึ้นที่กองละครอย่าลืมฉันต่อให้ไกลกว่าราชบุรีมาเร็วสีสันบันเทิงสเปเชียลก็ต้องตามติดค่ะถึงขั้นพี่ติ๊กเจษฎาพรออกปากแซวดังลั่นกองว่าล้มทับกันทีไรกล้องสีสันไม่มีพลาดเลยนะก็แหมแฟนๆเขาอยากเห็นเราก็ต้องจัดให้สิคะยิ่งรู้ว่าคุณเขมชาติจะแกล้งทรมานคุณเลขาคนสวยให้ทำความสะอาดทั้งโรงงานมั่นใจว่าภาพสนุกๆต้องเกิดขึ้นแน่ๆนอกจากพระเอกติ๊กนางเอกแอนยังมีสองหนุ่มสุดอบอุ่นอปุมนตรีและบอยพิษณุมาเข้าฉากด้วยเก๋ๆกังๆอยากเข้ามาช่วยสาวแอนใจแทบขาดแต่ติดที่โดนประกาศสิทธิผู้บริหารติ๊กสั่งห้ามยุ่งห้ามช่วยเด็ดขาดอุบัติเหตุก็เลยเกิดขึ้นให้พระเอกสะกิดใจตัวเองว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ได้อยากทำแบบนี้กับอดีตคนรักเลย
คือมีอยู่สองอย่างผมมีความสับสนในตัวเองมากเลยครับเดี๋ยวว่าเขาเดี๋ยวก็รู้สึกดีกับเขาเดี๋ยวก็ห่วงเขาเดี๋ยวก็เกลียดเขา ผมก็งง <laughs> กับตัวเองมากเลย ตอนนี้จะเอายังไงกับชีวิตดีทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยครับเล่นไปตามบทบาทที่ได้รับนะครับในเรื่องคือเข็มชาติครับไม่ใช่เจษฎาพรแน่นอน
ยืนยันได้ว่าตัวจริงน่ารักไม่มีมุมร้ายให้คนรอบข้างขยาดเลยค่ะขนาดท่องบทผิดสับสนชื่อตัวละครเรียกอปุเป็นคุณวิบูลย์ทั้งที่ชื่อคุณสมคิดพี่ติ๊กก็รีบยกมือไหว้ขอโทษทุกคนทันทีที่รู้ตัวว่าเป็นคนทำให้ป้าแจ๋วยุทธนาผู้กำกับสั่งเทกลางคันเช่นเดียวกันกับเจ้าหญิงวงการบันเทิงพี่แอนทองประสมที่ทนทุกสถานการณ์ไม่ได้ทำตัวบอบบางไปตาม character นางเอกนักเอาเบาสู้โปรยิ้มให้ทีมงานใจชื้นได้ตลอดขนาดต้องปีนขึ้นไปอยู่บนบันไดสูงแกว่งไปแกว่งมาให้ขาสั่นหน้าหวาดเสียวก็ไม่กลัวเรียกว่าเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุดทั้งฝีมือวินัยและความทุ่มเท
บอกว่าให้เกี่ยวไว้จริงๆมันจะได้ดูหวาดเสียวจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยต้องเล่นแบบลงทุนกันนิดนึงค่ะก็กลัวนะเพราะว่าไม่เคยขึ้นบันไดสูงขนาดนี้หมายถึงว่าบันไดแบบปีนทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแล้วมันจะเจ็บไงเพราะยืนนานอ่ะ
ที่ปกติอยู่บ้านไม่ได้ทำความสะอาดแบบนี้นะฮะพอมาในละครทำของผมอยู่บ้านทำแบบนี้ฮะพอในละครไม่ได้ทำครับครับ
ทำไมนะ
พี่ติ๊กไม่เกรงใจผู้จัดบ้างเลย
สำหรับคนนี้ใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับเราก็พยายามทำความสนิทโดยวิธีแบบแผลงๆอย่างเงี้ยครับ ใช้ เขาเรียกว่าใช้ความรุนแรงเข้าใส่ครับ
แอนชอบ
เผื่อเห็นไหมครับ
แอนชอบแอนชอบแอนซาดิสแอนซาดิส <laughs> สนุกดี
สุครับ ระวังคุณโอ้ ยื่นไปทำไมอ่ะจะล้มอยู่แล้วเนี่ยคุณสุครับว่าลงมาดีกว่าครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ ระวังนะครับ ทำอะไรกันอ่ะ
บอย
ครับผมบอยเขา <laughs> คือก็ไม่เห็นนะฮะแต่เล่นเยอะ
เล่นเต็มที่แล้วก็ไม่เห็นจะสงสาร
คือแบบว่าไปหกล้มจริง
ใช่ค่ะเขาก็ไปสะดุดจริงแล้วขาพลิก
คือทุกคนเนี่ยครับพอเสร็จคัดปุ๊บทุกคนมาลุมเป็นห่วงทองผสม แต่ว่าในอีกมุมมองเฉียดๆไปเนี่ยครับบอยเจ็บขากำลังนั่งนวดอยู่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนมาก
ฮะ ไม่นี่คือการแสดงของผม ไม่เป็นไร
ถามไปเลยเป็นไรป่ะ
นี่คือการแสดงนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวปึ๊ดนึงแล้วมันแบบ
แข็งด้วย เท่ากับเราขาถึงหน้าคน
ถึงหน้าก็เย็นนะครับ
อะไรเตะบอลหนักกว่านี้ยังไม่พลิกเลย
โอ้โห
ขาแล้วก็ รองเท้าแอร์
acting ไม่ได้ใส่ แล้วไม่รู้ด้วยว่าเขาไม่เห็น ที่ร่วงลงไป
เจ็บจริง
ไม่เห็น
เจ็บจริง
เอาแล้วไอ้กระเจี๊ยบอ่ะ อันนี้วางให้แล้วกินกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบเยอะจะได้เย็นๆ
ไม่ใช่ครับผม
นี่เจ็บตอนอันไหนอันแรกอันสอง
อันแรกอะไร
อันแรกเลยเหรอ
อันที่น้ำหกเนี่ย
ที่เล่นเยอะๆ
เล่นไปก็ไม่เห็นด้วย เล่นซะเต็มเลย
ศูนย์เปล่าศูนย์เปล่า นี่แอนเล่นเกินหน้าแอนเนี่ยจับแอนอยู่มาเล่น
ไม่มีใครบอกว่าจะเอาตรงไหนอะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับตรงไหน
จะรับตรงไหนไม่เห็นเอาน้ำมาใส่
ใช่
เรามีน้ำแล้วเราก็คิดว่ามันต้องได้เต็มไงทุกคนชื่นชมมากว่าเล่นเหมือนมากสุดท้าย กล้องไม่ได้ตัด
ทำไมไม่ดีดให้แอนล่ะ โอ้ยแอนเล่นเต็มที่มากเลยค่ะ เล่นเป็นหนังบู๊เลย
โอ้โหที่ผมเห็นแล้วทองประสมนี่อยู่ที่สูงนะครับแล้วก็ล้มลงมาดีนะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีผมมาช่วยเนี่ยป่านนี้ จะเจ็บมากกว่านี้อีก
เขามาช่วยรับให้ไง
เพราะว่าผมว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่มาขั้นเนี่ยครับถึงแม้ว่าเราอาจจะดู มันเป็นอะไรที่เคยเห็นมาแล้วแต่ผมว่ามันเพิ่มความน่ารักให้กับ ในเรื่องของละครเรื่องนี้ครับ
กองยุบ
เอาแฉลงมาไม่ไหล มีไหลด้วย
ได้ลูก
มาอีกทีเอากอง
ไม่เป็นไร
เพราะว่าในเรื่องนี้เท่าที่เรา ทำเล่นกันมายังไม่มีฉากค่อยใกล้ชิดกันเพราะในเรื่องพระเอกเขายังรู้สึกไม่ดีกับเราอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องอาศัยช่วงอุบัติเหตุแบบนี้ให้เกิดความใกล้ชิด
อ๋อสบายครับไอ้พวกอย่างนี้ผมซ้อมมาจากบ้านแล้วครับ
นี่เขารับบ่อยเขารับบ่อยมีผู้หญิงล้มทับบ่อย
<laughs>
ฝากติดตามละครนะคะก็ เนาะถ่ายไปได้ครึ่งเรื่องแล้วมั้งคะคิดว่านะคะก็คงจะได้ดูเร็วๆนี้ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันค่ะ